ทานอะไรกันดี
อะไรก็ได้ค่ะที่แพงๆเลย ทางนู้นดีกว่าค่ะพี่การ
อ้าว การคะ ทำไมไม่รับสายฉันล่ะคะ
ผมปิดเครื่องตอนประชุมพอดีอ่ะโทษทีนะ
มีธุระอะไรเหรอคริส
แล้วเธอคิดว่าฉันมาทำอะไรล่ะ วันนี้ทานอะไรกันดีคะ
โทรศัพท์ ครับท่านประธาน
สิบปีมานี้เธอก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
ยังไงเหรอ
เมื่อก่อนเธอพยายามก๊อปสไตล์ฉัน แต่ตอนนี้ เธอก๊อปฉันได้แล้วโดยที่ไม่ต้องพยายามเลย
ไก่แค่ใส่ชุดเหมือนกันเนี่ยนะ
ใครบอกล่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ถ้าฉันตัดผม อีกวันเธอก็จะตัดตามที่ร้านเดียวกัน กระเป๋านาฬิการองเท้า เธอก็พยายามใช้ให้เหมือนเหมือนฉัน เธอทำอะไรตามฉันตลอด แต่ฉันไม่เคยเลียนแบบเธอเลย
อ๋อเหรอ แล้วใครที่ตามไปติวภาษาอังกฤษที่เดียวกันกับฉัน
ใครบอกล่ะ ฉันตามพี่ร็อกไปต่างหาก
เธอซื้อหนังสือภาษาอังกฤษทั้งที่บอกฉันเองว่าเธออ่านไม่รู้เรื่อง
นั่นมันหนังสืออ่านนอกเวลานะ
เธอเข้าชมรมลีลาตามฉัน
ฉันเป็นผู้ชายคนหนึ่งในชมรม
<laughs> ผู้ชายในนั้นน่ะสนใจผู้หญิงที่ไหนกันเธอก็รู้
ที่เธอทำเมื่อกี้หมายความว่าไง เธอเห็นฉัน แล้วเธอก็พาการเดินไปอีกทาง
ฉันไม่เห็น
ถ้าจะก๊อปฉันก็ช่วยก๊อปให้เหมือนด้วย ฉันไม่เคยโกหกใคร
ถ้าเธออยากรู้จริงๆฉันจะบอกให้ก็ได้ เพราะฉันไม่ชอบหน้าเธอไง
ทำไม เพราะว่าฉันเด่นกว่าเธอเหรอ
เปล่า เพราะว่าเธอพยายามจะเหยียบหัวทุกคนรวมทั้งฉัน แต่ก่อนฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะเวลาไปไหนทำไมเธอถึงให้ฉันไปด้วย ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เพราะว่าเธอพยายามจะให้ตัวเองดูเด่นกว่าไง และที่เธอแย่งพี่ร็อกไปก็ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเธอทนไม่ได้ที่พี่ร็อกเข้ามาชอบตัวประกอบอย่างฉัน เธอก็เลยแย่งเขาไป พอเธอคบเขาได้เดือนหนึ่งเธอก็เลิกกับเขาเพราะอะไรอะเหรอ เพราะว่าเธอเหยียบฉันได้แล้วไง
สรุปว่าเธอเกลียดฉันเพราะว่าฉันเด่นกว่าเธอ
เปล่า ฉันเกลียดเธอ เพราะเธอทำกับฉันทั้งๆที่ฉันคิดว่าเธอคือเพื่อน แต่ฉันก็โง่อยู่ตั้งนาน กว่าจะรู้ว่าสำหรับเธอ ฉันไม่ใช่เพื่อน
การกลับมาละ
แล้วไงอะ
เธอกลับไปก่อนได้ไหม
โทษทีนะ
พอดีว่า น้าใจบอกว่าพอดีมีธุระต้องรีบกลับนะคะ
มีอะไรเหรอใจ
คิดเมาไปเรื่อยฉันพูดเรียงว่าจะกลับก่อน จะกลับก่อนได้ยังไงล่ะคะในเมื่อเรามีเรื่องงานต้องคุยกันด้วยใช่ไหมคะ
คือ ฉันอยากอยู่กับคุณสองต่อสองนะคะ ก็เลยอยากให้น้าใจกลับก่อน แต่มันก็ไม่สำเร็จ
เต้าหู้ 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 นายอยู่ไหนรถก็จอดอยู่หน้าบ้าน
หาผมทำไมเหรอ
ก็อยู่ไหนล่ะรีบกลับมาได้แล้ว
มีอะไรเหรอ
โมโหคนหงุดหงิดมาก นายจะกลับดึกเหรอ
ถ้าคุณบอกว่าคิดถึงผม ผมจะไปหาคุณภายในห้านาทีเลย
ก็ได้ ฉันคิดถึงนายคิดถึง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 กลับมาเร็วๆอย่างเร็วก็น่าจะไม่เกินห้าทุ่ม
หวัดดี ผมดีใจที่คุณคิดถึงผมนะ ผี
อยู่ในห้องน้ำก็ไม่บอกแต่บ้านี่
นี่ถ้าเกิดมีอะไรนะก็ขึ้นไปคุยกับผมบนห้องแล้วกันนะ แล้วก็เอาขนมขึ้นมาด้วยก็จะดีมากๆเลย
เต้าหู้ เต้าหู้
เขินทำไม คุณเคยอาบน้ำให้ผมนะ
ฮะ อืม
ขอบคุณนะ
อร่อยปะ
อร่อยเนอะ คุณมีอะไรจะคุยกับผมเหรอ
อืม วันนี้ฉันไปกินข้าวกับพี่การแล้วก็ยายคิสมา
อืม
นายรู้จักยายคิสตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อืม ผมไปเปิดเพลงที่งานแฟชั่นโชว์ในนิวยอร์กอะ เจอกับเขาที่นั่นแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆ
อืม อืม นายชอบยายคิสไหม ทำไมผู้ชายถึงชอบยายนั่นกันจัง ไม่เข้าใจเลย พี่การกับยายคิส พี่การ
ไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันนะ บาย
นายรู้เรื่องนี้นานแล้วใช่ปะ ทำไมฉันถึงเพิ่งรู้เนี่ย
รู้ช้าก็ยังดีกว่าไม่รู้
จะทำยังไงดีอะ
ทำตามหัวใจคุณสิ ลุยเลย
มันจะไม่สายเกินไปเหรอ
อย่าใช้เหตุผล คุณก็แค่ลองทำตามหัวใจคุณดู คุณจะอยู่เหมือนคนไม่รู้ใจไปทำไม ในเมื่อตอนนี้เนี่ย คุณรู้ใจตัวเองแล้ว ไหน คุณบอกมาสิว่าคุณคิดอะไรอยู่
ฉันก็ คิดเรื่องงานแล้วก็เรื่องยายคิสอะ
ผมรักคุณ
ฮะ อะไรของนายเนี่ยทำไมจู่ๆนาย
ก็ผมรักคุณ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย
ครับ
พรุ่งนี้ฉันจะรอคุณนะ เราแค่ทะเลาะกันอะ คุณจะขอเลิกทุกครั้งที่เราทะเลาะกันเลยเหรอ เจอกันพรุ่งนี้นะ
อีกไม่กี่วันน่ะ ก็จะออกอัลบั้มแล้วนะ ฉันจะเลื่อนตารางงานให้พวกนายอีกแค่หนึ่งครั้งนะ ถ้าผลงานยังออกมาไม่ดีก็ออกอัลบั้มให้ไม่ได้หรอก ไหน
ครับ
เมื่อกี้อะ ฟังเสียงดูก็รู้เลยสูบบุหรี่มาใช่ไหม
ครับ
นายจะเลือกอะไร งาน หรือว่าบุหรี่
ขอโทษครับ งานครับ
ก็แล้วแต่นายนะ อ่ะ
อืม ต้องรออีกนานไหมเนี่ย
พอมีแฟนก็เงียบหายไปเลยนะ อยู่ๆมาชวนกินกาแฟเนี่ย เลิกกับแฟนแล้วไง อ่ะ เลิกแล้วจริงดิ
พี่การคะได้ข่าวว่าบอร์ดไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ขายของออนไลน์เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่แน่ใจ บางคนก็ติดอยู่ใน comfort zone เกินไป
แต่ใจว่าใจโชคดีที่มีหัวหน้าเก่ง สามารถขายโปรเจกต์นี้ได้ผ่านฉลุย ใจว่า ช่วงนี้พี่การดูผอมลงนะคะ
ก็เพราะเธอนั่นแหละ สู้กับความคิดเดิมๆของบอร์ดอะ มันเหนื่อยมากรู้ไหม
อืมนี่โทษใจเหรอเนี่ย ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยว ใจเลี้ยงข้าวพี่การแล้วกันจะได้เป็นการเพิ่มพลังเลยดีไหมคะ
พรุ่งนี้ใจทำอะไรหรือเปล่า
พรุ่งนี้ ไม่รู้สิคะก็คงทำงานมั้ง
ไปดูละครเวทีด้วยกันไหม พี่รู้สึกเบื่อเบื่อ ไปไหม
แล้ว นี่เขาไม่ได้บอกอะไรอย่างอื่นคุณเลยเหรอ
ก็ บอกแค่เบื่อๆ แต่ความจริงก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ไปดูละครกันเฉยๆชุดไหนดีอะ
คุณอยากดูเป็นไงล่ะ
ดูดีแต่ก็ไม่อยากให้สวยมาก ฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าฉันรู้สึกอะไรกับเขาเป็นพิเศษ
สีชมพูก็สวยดีนะ แต่สีน้ำเงินเหมาะกว่า
ใช่ไหม ขอบคุณนะที่มาส่ง
แล้วเจอกันที่บ้านนะ
พี่การ ค่ะ
ฮัลโหล
คริสคุณมาดูละครเหรอ
อืม รู้ได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ผมขับรถสวนกับคุณน่ะ คุณไปดูกับใครเหรอ
ก็คนนั้นนั่นแหละ
เอ้า ไหนบอกว่าเลิกกันไปแล้วไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมาไหม แต่ฉันจะเข้าไปรอเขาข้างใน ฟังดูแย่ใช่ไหม
คริส อย่าเข้าไปดูละครนะ
ฉันจะเข้าไป เผื่อว่าเขาจะมา แค่นี้นะ
ไอ้บ้าเอ้ย แกนัดจุ๊บแจงไหมคริสเห็นน่ะ
อ๋อ
เขามากับผู้หญิงอีกคน คุณก็เคยเจอเธอที่งานปาร์ตี้ตอนนั้นด้วย เป็นเพื่อนฉันเอง ตอนนี้เราทำงานด้วยกัน เรื่องแบบนี้มันน้ำเน่าจริงๆเลยเนาะ ฉันไม่รู้เลย ว่าทำไมสองคนนั้นถึงมาด้วยกัน
และใจไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาถูกเรียกมาแค่เป็นเครื่องมือใช้ทำร้ายจิตใจคุณ
คุณรู้จักน้าใจได้ไง
พี่มีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้บอกใจ พี่เลิกกับคริสแล้ว ตอนแรกพี่ต้องมากับเขา แต่วันนี้พี่อยากให้เขาเห็นว่า พี่มากับใจ
วันนี้คริสก็มาเหรอคะ แต่คริสเขาก็รักพี่มากไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยหรอก แต่พี่ขอโทษนะ ที่พี่หลอกใช้ใจอะ
เป็นไงละครสนุกไหม
เขาหลอกใช้ฉัน ฉันไม่โกรธ แต่มันเจ็บ นายอย่าเข้ามานะ ถ้าฉันมองหน้านาย ฉันก็ต้องร้องไห้อีก ฉันไม่ชอบร้องไห้ อยู่คนเดียวฉันก็จะไม่ร้อง
ผมโล่งใจนะที่คุณยังร้องไห้เป็น